เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับเมื่อกี้โทษทีนะ โอเคนะครับวันนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับก็ขอต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ รบกวนปิดเสียงมือถือด้วยนะครับ โอเคนะครับขอต้อนรับสมาชิกท่านเข้าสู่บริษัทเนเจอร์โนวานะครับวันนี้ช่วงแรกคนเริ่มเยอะหน่อยนึงแล้ว คนเริ่มเยอะหน่อยนึงแล้วนะครับปกติจะมีอยู่ประมาณ 5-6 ท่านแล้วก็จะค่อยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเหมือนตลาดหุ้นเนอะสมาชิกเรา พอเปิดนานๆขึ้นจะค่อยๆเข้ามากันเยอะแล้ว นะครับไม่เป็นไรนะครับยังมีสมาชิกด้านล่างที่ซื้อสินค้าอยู่เอารถเสียวันนี้รถติดนะครับเพราะว่ามี วันนี้แสดงเขามีการ meeting กัน <laughs> meeting ปาร์ตี้กันที่ถนนราชประสงค์ นะครับเห็นเพื่อนโทรบอกว่าโอ้โหรถติดมาก รถติดอย่างเดียวคนชอบไปยืนถ่ายรูปกันนะก็เลยติดเป็นขบวนหมดเลย นะครับก็ไม่เป็นไรครับคิดว่ายังมีสมาชิกอีกหลายท่านนะครับที่แบบว่ากำลังเดินทางมานะครับเห็นพี่หยกบอกว่ามีรถก็ติดเหมือนกันนะครับโอเคไม่เป็นไรครับรถจะติดหรือจะไม่ติดแต่วันนี้เราอยู่ในห้องนี้แล้วเปียแชร์เสร็จแล้วนะครับ โอเคหรือว่าหวยกินเลยนั่งคุยกัน3 วันแล้วหวยฉันกินอยู่ โอ้ย31พี่สาวของผู้จัดการผมที่ทำงานคนละแผนกนะถูกตรง500,000นะ ถูกตรง500,000นะ เขาเอาเลขมาจากไหนนะเอาเลขมาจาก ไอ้ปลาไหลเผือกปลาไหลผอกของเขาอะ ไม่ใช่แต่เขาถูก3ตัวตรงข้างบนด้วยแหละ ใช่ครับถูกตรง500,000นะ เยอะมากเห็นบอกเขาเหมารถปอไปไหว้9วัดเลยครับ ใครจะไปก็ได้9วัดคันหนึ่ง ได้บุญมากโอ้500,000เป็นผมก็วันนี้คงไม่มาบรรยายแหละคงนอนอยู่ห้องอะไร ถูก500,000ก็คุณเอ๋แคนเซิลงานนั้นถึงปลายปีเลยแล้วกัน นะ วางแผนใช้เงินก่อนครับโอเค วันนี้ก็นะครับข่าวประชาสัมพันธ์อยู่เรื่องเดียวที่เห็นโปรโมชั่นแล้วว่าตกใจ โอ้โนวากล้าให้นะผมว่าผมอยู่โนวามา3 ปีไม่เคยเห็นโปรโมชั่นนี้นะปกติเบิ้ลคูปองเคยเห็นแต่เพเบิ้ลแล้วขึ้นไปอีกนี่ไม่เคยเห็นเลยวันนี้500 PV ได้กี่ใบครับ2ใบโอ้โหนี่มีสิทธิ์ลุ้นนะ1,000 PV ได้5ใบ คุ้มมากคุ้มยังไง รางวัลที่1วันนี้นะครับปกติอาจจะเปียแชร์ไม่เสร็จอีกเนาะ แล้วทางเล่นแชร์หลายมือ ตีหวยเอาโอเคเดี๋ยวไม่ตียังไม่ถึงสิ้นเดือน รางวัลที่1วันนี้นะครับเราเปลี่ยนจากอาร์ติโชก2ขวดเป็น3ขวด วันนี้รางวัลที่1อาร์ติโชก3ขวดนะโอ้แม่เจ้า ตบมือให้โนว่าหน่อยนึงนะครับวันนี้3ขวดเลย และรางวัลที่2ล่ะรางวัลที่2จาก1ขวดก็ขยับเป็น2ขวดครับ ยังมีรางวัลที่3ที่4นะวันนี้นะครับพัน PV คุณได้5ใบไม่แน่อาจจะคว้าที่1ที่2คุณได้แค่2รางวัลที่คุณกินไป2เดือนกว่านะได้5ขวด นะครับ5ขวดถ้ามันเกินขวดนึงจะแบ่งปันสมาชิกเราในห้องก็ได้ นะครับหรือแบ่งปันคนหน้าห้องก็ได้ <laughs> ไม่เอาผมตอนนี้แข็งแรงแล้วตอนนี้ร่างกายแข็งแรงมากเพราะได้นอนพักผ่อนเยอะนะครับแต่มันมีงานเข้ามาเยอะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่9 โมงถึง3 ทุ่มครับยืนพูด แทบจะบ้าตอนนี้โอ้โหทำงาน12ชั่วโมงครับวันนี้มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเยอะพอดีที่บริษัทเพิ่งได้ของ AACB มาครับ ก็เลยค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเยอะยังไงวันนี้เราต้องเจอกันเจอป้านีปุ๊บบอกป้านีทำไมมันเร็วจังวะ ป้าเดียววันเสาร์แยะเพิ่งเสาร์ที่แล้วผ่านมานี่เองนะครับโอเควันนี้ประชาสัมพันธ์ข่าวแล้วนะครับใครยังไม่ได้ซื้อสินค้าอะไรนะครับตัดสินใจเลยนะวันนี้เบิ้ลคูปองให้แค่วันเดียวและรางวัลที่1ไม่ใช่มีกันจัดง่ายๆนะครับที่วันนี้อาร์ติโชคเป็น3ขวด วันนี้วันเดียวนะครับแล้วรางวัลที่2ก็2ขวด นะครับ3 4อาจจะมีเป็นไอโชคให้ด้วย นะครับวันนี้รีบเลยนะครับตอนช่วงเบรกรีบซื้อโปรโมชั่นเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เราเข้าสู่กิจกรรมกันเลยนะครับพอดีวันนี้เห็นได้ข่าวว่าทีมไนท์มาแล้วนี่ ทีมไนท์มาแล้วนะครับซาวเสียงนิดนึงจริงๆผมมี product อยู่ในใจแล้วที่จะบรรยายนะครับแต่ win-win ทั้งคู่ผมอยากถามสมาชิกในห้องด้วยว่าวันนี้เราอยากรู้เรื่องอะไร นะบางคนบอกแหมน้องก๊อฟพูดในสิ่งที่ก๊อฟอยากจะพูดแม่อยากรู้เรื่องนี้แต่ไม่อยากจะพูด นะครับซาวเสียงในห้องก่อนนะอยากรู้เรื่องอะไรวันนี้นะครับเอาแบบว่าที่มันสามารถขายตลาดได้เดินตลาดได้เป็นจุดเด่นของเราถามได้เลยครับผมจะอธิบายให้วันนี้
ทีมไนท์
ทีมไหนหนึ่งแล้วครับ
มอกับไนท์คู่กันจะได้รู้ว่า
มอกับนายคู่กัน
ต้องใคร
ตอนนี้กาแฟหมดตอนนี้กาแฟหมด นะครับพี่พิมอยากรู้อะไร
อาจจะชอบเหมือนเดิม
อะไรโชว์ใช่ไหม
เบื่อยังเนี่ย เบื่อฟังกันยัง
โอ้ยอย่าพูดเลยพี่พิม ไม่มีใครเบื่อหรอกต่อให้พูดอาทิตย์นี้พูดนี่อาทิตย์หน้าพูดเหมือนเดิมลืมจริงๆโอ้การเซงโกผมพูดมา3
ใช่ไหม
ปีอ่ะเอายังไงอ่ะยังลืมกันอ่ะ
แหมรู้สึกจะ
อะไรนะฮะ
ไม่ได้เจอกันทุกอาทิตย์ไง
ไม่เจอทุกอาทิตย์แหมแค่5 วันนี้นะครับ แหม ลืมกันจริงๆแค่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุยเรื่อง369กับกาเซงโกถามตอบไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ผมว่าผมคุยมานานมากนะกาเซงโกเนี่ย แหมเป็นวิทยากรที่ดีมากนะ
เอาสองตัว
นี่เป็นประเมิน KPI นี่ตกเลยนะวิทยากรเนี่ย
ต้องย้ำเยอะๆนะ
ไม่สามารถจำได้นะครับ
ไอโจ๊กกับทีมไนท์
ไอโชว์ทีมไนท์เนาะเป็นอาร์ติโชก่อนแล้วก็ทีมไนท์แล้วก็อาจจะมีเฮอร์หลอกของคุณแม่ละกันเนาะ โอเควันนี้เราคุยเรื่องของอาร์ติโชก่อนดีกว่านะครับ นะครับเพราะว่าวันนี้เราแจกอาร์ติโชถึง3ขวดวันที่1เยอะมากนะครับเยอะจริงๆอาร์ติโช จริงๆขวดนี้ผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยังเป็นไฮไลท์อยู่ได้นะครับ เราเปิดตลาดมาตอนนั้นผมจำได้ว่าสิ้นปีเนี่ยเราครบ6เดือนในการวางจำหน่าย อันนี้เดือนที่5ของในปีนี้ถูกไหมฮะถ้ากับว่าเราจำหน่ายเนี่ยเกือบปีแล้วนะ เราจำหน่ายไอโชมาเกือบปีนะครับแต่เกือบปีนี้เรายังไม่เห็นเจ้าไหน ที่เขาผลิตน้ำอาร์ติโชกสกัดออกมาขาย จริงไหมครับที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นแต่เจ้าอาร์ติโชกที่เป็นผงสกัดที่นำเข้าจากเวียดนามมั้งผมจำไม่ผิดนะครับที่ซองหนึ่งมีผงอาร์ติโชกอยู่2กรัม นะครับโอเค2กรัมถือว่าเยอะเยอะกว่าเราอีกแต่ถามว่าอย.มีไหมก็ไม่มี ถูกไหมฮะใครนำเข้ามาเราก็ไม่รู้กินแล้วมีเอฟเฟกต์เปล่าก็ไม่รู้อีกนะครับแต่ของเรา เห็นกล่องไหมมีอย.แล้ว ขายได้เต็มปากแล้วนะครับเฮ้ยมีอย.แล้วนะอาร์ติโชกความจริงมีนานแล้วนะฮะแต่กว่ากล่องมันจะออก นะครับพอดีว่าตัวป้ายอย.ของเราเนี่ยมันอยู่ที่กล่องนะครับ หลายท่านไม่เคยเห็นใช่ไหม วางไว้ตรงนี้เผื่อแจกรางวัลด้วยนะ นี่ไงอย.ของเราเป็นอย.แท้ด้วยลงท้ายเลขสวยด้วย0088นะครับทำไมผมถึงบอกว่าไอโชคจึงเป็นไฮไลท์อย่างที่บอกไปแล้วว่าในท้องตลาด MLM เราหรืออาหารเสริมมันยังมีน้อยรายใช่ไหมครับผมไปคุยกับพี่ทีมงานนะรู้จักไหมอาร์ติโชกรู้จักไหมดอกอาร์ติโชกน้ำอาร์ติโชก question กลับมาอะไรคืออะไร มันมาจากไหน กินแล้วเพื่ออะไรไม่มีใครรู้เลยนี่แหละครับมันคือสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็ในเมื่อมันไม่มีใครรู้เรานี่แหละจะเป็นคนบอกว่ามันคืออะไร ยิ่งตอนนี้หนึ่งเราอยู่ภายใต้ของเกเตอร์ฟาร์มาถูกไหมเราขายได้ เชื่อมั่นได้กระบวนการการผลิตโดยเกเตอร์อุยเฮงโอ้โหผู้ผลิตเขาเรียกว่าผู้ผลิตอาหารอุปโภคและบริโภคอันดับต้นๆของเราด้วยรวมทั้งมีอย.และที่สำคัญนะครับเราเป็นเจ้าแรก ไอ้คำว่าเจ้าแรกนี่แหละที่เราสมควรจะเปิดตลาดอย่างยิ่งยวด จริงๆนะครับแต่คนไทยแปลกต้องรอให้เจ้าอื่นเกิดการผลิตออกมาแข่งกับเราก่อนแล้วค่อยเอาไปขาย ตอนนั้นนะครับประทานโทษจะขายยาก นะครับไม่แน่นะไม่แน่นะตอนนี้อาจจะมีบางเจ้า กำลังเอาสูตรเราไป adapt เอาสูตรเราไปคิดค้น ถูกไหมฮะธุรกิจสมัยนี้นะครับอะไรออกก่อนนะครับแรกๆช่วงปีแรกนะครับอย่างที่หมอตีเคยบอก ปีแรกเนี่ยคุณจะถือว่าคุณทำการตลาดได้แต่พอย่างเข้าสู่ปีที่2นะครับพอคนมันเริ่มรู้ว่านี่เริ่มขายดีเป็นเจ้าแรกมันก็จะเอาของเราไป adapt ไปคิด ingredient ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอามาขายเราไม่แน่อาจจะใส่อาร์ติโชกมากกว่าที่เราใส่ก็ได้ งั้นช่วงนี้นะครับทำการตลาดได้แนะนำว่าอย่าบริโภคอย่างเดียวเอาไปขายด้วย นะครับเอาไปขายด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะอย่าลืมนะครับเราเป็นเจ้าแรกในธุรกิจ MLM วันนี้เราเปิดตลาดได้ง่ายมากถ้าคุณใช้อาร์ติโชคนำแต่คุณก่อนเปิดตลาดคุณก็ต้องกินก่อนบริโภคก่อนดื่มก่อนให้เห็นผลก่อน ถูกไหมฮะถามว่าคนที่เคยซื้ออาร์ติโชคเราไปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะ ป่านนี้ร่างกายแข็งแรงเอาไปขายของได้แล้ว นะครับโอเคแล้ววันนี้ผมเองนะครับก็มีรางวัลมาแจก นะไม่อยากเบิกของโนวานะเลยเอาของตัวเองมาแจกคือบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองหรอกเป็นของบริษัทที่ผมไปบรรยาย ของบริษัทต้นสังกัดผมแหละขอมาโอ้โหกว่าจะได้นะครับก็ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแจกให้ นะก็คิดว่า2อย่างนี้ เอาไว้ช่วยทำการตลาดได้เอาไว้จดชื่อลูกค้าได้คำนวณสายงานได้ นะครับถึงแม้มันจะ มีค่าหรือไม่มีค่าปรับผมแต่ผมคิดว่ามีค่าทางใจแล้วกัน นะครับไม่แน่สิ่งแค่นี้อาจทำให้คุณเป็นแม่ทีมใหญ่ก็ได้ทำเงินเป็นแสนเป็นล้านได้นะครับโอเคอ่ะมันเป็นเดี๋ยวจะให้ดูก่อน
แต่นี่บอกเอาไว้จดหวยก็ได้
โอ้ ใครจดหวยใครบอก
พี่สุนันดา
พอถ้าพี่สุไม่ให้ หมูให้มาจดหวยเสีย feel หมดเลย โอ้นี่เป็นอย่างดีนะมันเป็นแบบสมุดปกแข็งนะครับเป็นสมุดโน้ต memo นะครับที่ออฟฟิศผมจะเรียก memo case เราไว้จดพวกปัญหาต่างๆหรือว่าชื่อลูกค้าต่างๆนะครับของผมก็มีเล่มนึงนะผมจดในกลุ่มของลูกค้าโปรไฟล์ผมวันนี้ผมเจอปัญหามาเวลา train หรือว่าน้องๆที่ train มามีปัญหาอะไรก็จดอย่างนี้แต่เนี้ยผมอยากมาฝากสมาชิกเพราะถือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำการตลาดเรา recruit คนเราอยู่กับคนในสังคมเราใช้ตัวนี้ทำการตลาดได้ทำเงินได้นะแล้วก็ยังมีปากกามาแจกให้นะครับก็ถือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ แหมรักกันจะตายอยู่กี่ปีแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพยายามหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาแจกให้ถ้าเบิกได้นะ นี่ไม่รู้เนี่ยว่าเบิกมาแจกที่นี่
วันนั้นเขาก็แอบจิ๊กเลยเวลา
ไม่ได้ครับ
อ๋อมี
โดนไล่ออกมาสิแล้วสมาชิกแต่อยู่ในกรอบไงไปหยิบมาปุ๊บโดนไล่ออกขึ้นมาทำไงล่ะครับใครจะรับเลี้ยงผมล่ะ ถูกไหม
กุญแจมืออย่ามานะ
เดี๋ยวไปได้ดีโชคให้อีกอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเอาจริงๆนะครับเอาไอโชคของที่ทุกท่านได้เนี่ยไปบริโภคแล้วก็ไปสร้างการตลาดดีกว่ามันจะมีผลมากกว่านะครับได้ value มากกว่าด้วยโอเคมาเราไปดูอาร์ติโชคกันนะครับ อาร์ติโชคนะครับจุดเด่นของมันคืออะไรขายมาเกือบปีแล้วนะ
ตับตับตับ
ฮะ ตับ ก็ว่าเมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัดๆตับใช่ไหมแม่ ตับแล้วอะไรครับ อ่ะ เห็นไหม พอตับเสร็จก็ต้องมาไตกันทุกคนเลย ไอ้ไตเอาไว้ที่หลังเธอ เอาไฮไลท์มันนะไฮไลท์มันน่ะไตโอเคมัน cover
น้องดีไง
เห็นไหม จ่ายเนี่ยปีหนึ่งแล้วเนี่ยปีหนึ่งแล้วเนี่ยแจกกันกินกันเนี่ย
สมบัติเนี่ยไป
ยังไม่ใช่ไฮไลท์มัน value มันมีอยู่สองอย่างเองตับกับอะไร แปลกนะคนเราพอพูดถึงตับเสร็จมันต้องมีไตพ่วงมาด้วยนะ
ถุงน้ำดี
มันต่อเต่ามันเข้าใจนะดีไม่มีตูดด้วยนะตับไตตูดอย่างเงี้ยต่อเต่า
ถุงน้ำดี ถุงน้ำดี
ตับไตถุงน้ำดีทุกอย่างมันอยู่ในตับหมดครับ
หัวใจ
ถูกต้องหัวใจ โอ้โหลืมกันได้ไงอะตัวนี้ ไหนๆก็ลืมนะทำไมหัวใจเป็นไฮไลท์แล้วทำไมฉันลืมไปอะเพราะอะไรครับทำไมหัวใจไอโชคถึงดูแลหัวใจได้ดี
เพราะองุ่นน้ำองุ่นแดง
ถูกต้องน้ำองุ่นแดงนะครับเมนหลักของน้ำในไอโชคขวดหนึ่งคือองุ่นแดงองุ่นแดงใส่กี่กรัม
300 กรัม
3,000 3,000
อย่าหลงประเด็นกรัมกับมิลลิกรัมไม่เหมือนกันนะครับ แหมนี่ถ้าผมใส่300กรัมนะ ผมว่าในประเทศไทยนี้เราเป็นเจ้าเดียวในโลกก็แหละที่ให้โชคเยอะสุดน่ะ
300 มิลลิกรัม อาร์ติโชกใช่ไหม
เกือบเป๊ะละ 3,000 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมเท่ากับ1กรัมนะครับใส่ 3,000 มิลลิกรัมเท่ากับเราใส่3กรัมไม่ใช่300กรัมนะครับคุณพ่อ300กรัมนี่เยอะมากนะ
3 ขีดเลยนะ
เยอะมากนะครับเราใส่ถึง3กรัมแต่ถามว่าคำว่ากรัมในแวดวงของอาหารเสริมถือว่าเป็นหน่วยที่เยอะแล้วเพราะส่วนมากจะเห็นแต่มกมกคือมิลลิกรัมมิลลิกรัมมิลลิกรัมเกือบทุกบริษัทใส่แค่มิลลิกรัมหมดตามสัดส่วนของโดสแต่ของเรานะครับหัวใจของเราตัวนี้ดูแลโดยอะไร น้ำองุ่นแดงซึ่งใส่สูงสุดถึง 3,000 มก.ซึ่งตีเป็นคุณค่าถึง3กรัมเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับใส่ถึง 3,000 มิลลิกรัมน้ำองุ่นแดง ใครเคยกินเจ้าตัวชาตาลูตองุ่นแดงนะอันนั้นคุณลืมไป